ขอเรียนเชิญเลยครับขอเชิญเลยครับมิสเตอร์มาร์ตินวิลเลอร์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคโอเคโอเค
สวัสดีครับ
ครับเชิญครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
นั่งครับ
เอ่อ you speak Thai?
No, only ลาว
No speak Thai speak อีสานได้
ว้าว เออว้าวลาวว้าวลาว
เอาเป่าเรากันเลยป่ะ
เออว้าวไทยว่าไรครับนั่นขั้นแขว
ว่าวไทยคือขั้นแขวนะ
ว่าไอ้สองตัวเมื่อกี้แปลกนะ อันนี้แปลกหนักกว่าอีก อ๋อนี่พูด
เด็กเด็กพูดไทยได้พูดไทยได้แต่
พูดไทยได้พูดอีสานได้
ปกติพูดแต่ภาษาอีสานเพราะว่า
อ๋อปกติจะใช้ภาษาอีสาน
เออมาอยู่สิบแปดปีแต่ไปอยู่อีสานสิบเจ็ดปีกว่าเลย
มาอยู่เมืองไทยสิบ
สิบแปดปีนี้ปีที่สิบแปดครับ
สิบแปดปี
แปด
ครับ
แต่อยู่ที่อีสานสิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปีนั่นแหละจนว่าภาษาไทยก็ไม่ค่อยได้ครับ
โอ้โห เลย
วันนี้จะพยายามอยู่
เพราะว่าภาษาอีสานก็คือภาษาไทยเหมือนกันเป็นภาษาท้องถิ่น
แม่นเอาคนละแนวจักน้อย
ครับจักหน่อยจักหน่อยนี่
ไอ้จักหน่อยอันนี้ดีกว่าไอ้ที่พูดคำว่าจักหน่อยเนี่ยรู้ว่ามันมันแปลว่าอะไร
จักหน่อยนั่นแหละ
เออจักหน่อยเนี่ย
เออมันมันก็ซ้ำนั่นแหละ
อ๋อซ้ำ จักหน่อยก็ซ้ำนั่นแหละ
เออแม่นั่นนี่เออเนี่ยนิดนึงนิดนึง
เอา
นิดนึง
จักหน่อย
ถามก่อน
ถามเลย
มาร์ตินมาจากประเทศอะไรครับ
อังกฤษครับ
อังกฤษ
เออรู้จักป่ะ
อยู่อังกฤษเหรอ
รู้จักครับ
เคยไปป่ะ
เคยไป
ลอนดอนป่ะอยู่ลอนดอนป่ะ
บัวบ่อยู่ทางเหนือ
อ๋อทางเหนือ
อืม
รู้จักเออแมนเชสเตอร์ป่ะ
แมนเชสเตอร์อ๋อ
เออผมไม่ได้อยู่เมืองหันดอก
แล้วจะพูดทำไมแมนเชสเตอร์
ผมเป็นแมนเชสเตอร์จักหน่อย
อ๋อตอนนี้
โอ้ เออเมาหลด
อายุเท่าไหร่ครับ
เท่าแล้ว
เท่าแล้ว
เออสี่สิบแปดครับ
สี่สิบแปดบอ
เออ
เฒ่าแล้วนี่ก็คือแก่แล้ว
แก่แล้วสิแก่ลงอีกอยู่
โอ้นี่คือว่าเป๊ะเลยนะ
อืม
นี่ขนาดผมยังพูดแบบพูดไม่ค่อยได้นะ
อีสาน เออยังขัดคอคือเขานั่นนั่นนั่น
เอออยู่จังหวัดอะไรฮะ
เออ ขอนแก่น
ขอนแก่น
ครับครับ
เหมือนกัน
อ๋อมาได้แฟนขอนแก่นใช่ไหม
เออนั่นก็นั่งอยู่นี่แหละซื้อ รจนา
โอ้ไปเจอกันที่ไหนครับไปเจอกันที่ไหน
เนี่ยเขียนชื่อมันไว้ย่านลืมชื่อมันนะมันต้องเขียน
อ๋อนี่มีสักสักชื่อด้วยฮะเขียนว่าอะไรฮะ
เขียนรจนารจนา
รจนาเอริกสัน
เอริกซื้อ
รจนาเอริ
อันนี้ชื่อเมียอันนี้ชื่อลูก
อ๋อ
เมียหนึ่งลูกสามเด้อ
โอ้ทำไมขยันจัง
โอเคเราวันนั้นก็ได้ดอก
มีใครบ้างลูกลูกชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อเอริกนักฟุตบอลเอริกคันโตนา
เอริกคันโตนาโอ้ชอบ
เอ่อเอริกและคนที่สอง
เป็นผู้หญิงชื่อว่าอัน
อัน
อัน
แล้วคนที่สาม
เดริกนั่งอยู่นี่แหละ
เดริกอ๋อสาม
อ๋อ
ภาษาอีสานกันว่าบักคำหน่อยบักคำหน่อย
ขอคำหน่อย
ก็คือลูกคนเล็กเขาจะเรียกปักน้อย
คำหน่อย คนเล็กเนี่ยบักคำหน่อยบักลา
ครั้งแรก ครั้งแรกที่มาเมืองไทย
อือฮึ
มาทำอะไร
โอ้ยพูดตรงๆเลยมาเที่ยวซื่อๆดอก
มาเที่ยว
เออไม่ได้มาเอาเมียเอาลูกดอกก็ไม่อยากได้
โอ้คือมาตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบสามสิบพอดีนั่นแหละ
อาระสามสิบ
สามสิบพอดี
ที่จริงที่แรกอีหลีได้ว่าสิไปอยู่ประเทศออสเตรเลีย
ที่แรกอีหลี
อีหลี
จริงๆแล้วจะไปอยู่ออสเตรเลีย
เออนั่นแหละ แต่ว่าจะมาเที่ยวก่อน
จะมาเที่ยวเมืองไทยก่อน
คิดอย่างที่เดี๋ยวจะเที่ยวประมาณปีครึ่ง
คนเดียวเลย
เออกระเป๋าใบเดียว
เที่ยวคนเดียว
เกือบคู่เดียวนั่นแหละมาหมดนั่นแหละ
มาร์ตินเอาเงินมาจากไหน
เกือบคู่เดียวด้วย
ถึงเที่ยวขนาดนี้
ก็ หลายโมงอยู่อันดับแรกก็ทำงานอยู่อยู่เมืองนอกเนี่ยอยู่อังกฤษเนี่ยอาชีพก็คือแบกอิฐแบกปูน
ครับ อ๋อเหรอ
เป็นกรรมกร
ก็คือก่อสร้าง
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแต่พอ
โอ้แต่ กรรมกรที่อังกฤษนี่มีเงินเที่ยวเกือบทั่วโลกเลยนะ
บ่แม่นผมไม่ได้เสียภาษีให้มันปีหนึ่งเนี่ยปกติเขาหักภาษีแต่ผมบ่ยอมเสียภาษีให้รัฐบาลผมเก็บไว้ส่วนหนึ่ง
อ๋อคือเก็บไว้เที่ยว
เออเก็บไว้เที่ยวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแม่ผมเสีย
อ๋อแม่เสียไปแล้ว
แม่เสียมันไตมุนจักน้อยรู้จักว่ามุน
อะไร
มรมรดกมรดก
อ๋อมรดก
มุน
อ๋อทิ้งทิ้งอะไรนะเขาเรียกทิ้งอะไร
เออถึงเงินจักน้อย
ทิ้งเงินไว้จากหน่อยนึง
เออผมก็กะว่าจะใช้เวลาประมาณปีครึ่งก็จะมาเที่ยว สิไปไล่มองเนี่ยมันแบบถ่ายเราคอมเมนต์อย่างนี้แล้ว
แล้วไปเจอเมียที่ไหน
อันนี้ที่หลังเด้ที่แรกมาเที่ยวซื้อๆเนี่ยนะใจเย็นๆ
ทีหลังเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นบอกว่าเรียนที่อังกฤษได้เกียรตินิยมด้วย
อ๋ออันนั้นอันนั้นบ่ยากหรอกอันนั้น ทุกคนผมมันซุ่มเรียนหนังสือเนี่ยมันเรียนเก่งเด้มัน
คุณพ่อคุณแม่เรียนเก่ง
เออนั่นแหละมันจบปริญญาเอกมานั่นแหละพี่สาวก็จบ
โอ้
พี่เคยก็เป็นศาสตราจารย์เนี่ยเราก็จบคือกันกับเขาแต่เรานิสัยบ่ดีเราก็มักเรียน
สิ่งที่เรียนมาได้เกียรตินิยมกับไม่ได้นำมาใช้เลยเพราะทุกวันนี้
บ่บ่จริงๆก็บ่ได้เอามาใช้ดอกแต่ว่ามัน เจ้าก็ต้องเข้าใจได้ถ้าพูดตรงๆเนี่ยคนที่โง่ที่สุดที่ผมเจอในชีวิตอยู่ในอยู่ในมหาวิทยาลัยชื่อดังที่ประเทศอังกฤษผมเคยเรียนมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ซึ่งมัน
ครับ
โอ้
มีชื่อเสียงมากๆแต่เขายากที่ตายเนี่ย
น่าเคมบริดอ่า
มันมีผู้หนึ่งเรียนหนังสือกับผม ท่านพูดอ่านหนังสือเก่งที่สุดแต่ไม่รู้เรื่องจักแนวดอกแต่กลับกัน ผมไปแบกอิฐแบกปูนสิบกว่าปีเด้
เออ
คนที่ฉลาดที่สุดในชีวิตที่ผมเจอเป็นคนเร่ร่อนที่แบกอิฐกับผมอ่านหนังสือบ่ออกแต่คิดได้หมดทุกอย่างดิ
อืม
โอ้ก็คือฉลาดกว่า
แต่ว่าปัญหาคือว่าบ่มีโอกาสเรียนแค่นั้นแหละ
ไปเจอคุณรจนาได้ยังไง
เที่ยว
เที่ยว
เออเพิ่งมาอยู่กรุงเทพตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเด้จริงๆเป็นคนอีสานเด้แต่มาอยู่กรุงเทพตั้งแต่อายุสิบสาม
คุณรจนานะ
เออเนี่ยเพราะว่าสมัยก่อนมันมันบ่มีเรียนมัธยมบ้านนอกมันบ่เรียนแต่ประถมแล้วก็จบแล้วก็มาอยู่กรุงเทพนะ
อืม
อ๋อ
เพิ่นมาเฮ็ดเวียกนี่โอ้ยตอนที่ผมเจอเขาเขาอายุเท่าไหร่ได้ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ช่วงนั้นผมสามสิบกว่าเขาเรียกว่า
แล้วช่วงนั้นทำอะไรอยู่ฮะ
สอนภาษาอังกฤษนั่นแหละ
สอนภาษาอังกฤษอยู่แล้วเขาอะฮะ
เออ ไปเฮ็ดเป็นแม่บ้านไปซักผ้ากวาดบ้านอย่างนี้สิแหละยังไม่เคยได้ดอก
อ๋อเป็นแม่บ้าน
แต่พอดีก็เจอกันแล้วก็ มันก็อย่างนั้นแหละ ภาษาภาษาอีสานมันแปลว่าอยู่นำกันเด้อยู่ด้วยกันเด้
พอคิดไหมว่าคุณรจนาเนี่ยจะเป็นเมียเราเลย
บัวบ่ได้คิดหรอกเอาไว้เล่นก่อนแต่มีคนมาเอาใจใส่เราอยู่ดูแลเราอยู่ก็ใจดีนะเราก็เราก็ฮักเขา
มาเจอคุณรจนาเนี่ย คือเอาใจใส่
แม่น
ดูแลเรา
แม่นแต่พอดีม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 ือหนึ่งเขาเขาเชิญไปเที่ยว
อ๋อก็คือพาไปหาพ่อหาแม่
เออนั่นแหละพ่อตายแล้วแต่เหลือแต่แม่
เหลือแต่แม่
เออก็บอกว่าไปหาแม่
ครับ
เขาก็พาเราไป
เออแล้วก็โอ้สุดยอดเลย
คุณแม่เขา
มัดดีมัดทุกอย่างมันแต่คุณแม่ก็นำนี่
โอ้
โอ้มีมันทุกอย่างดิผมก็เห็นผมก็เห็นสภาพบ้านนอกปุ้ยสุดยอดเลยบ้าน
บ้าน คนอีสาน
บ้านก็มีเด้
หลังใหญ่เริ่มเลย
เออนั่นแหละสุดยอดเลยบ้านก็มีทีก็มีเด้เมียผมเนี่ยสี่สิบเจ็ดไร่เด้
มีที่สี่สิบเจ็ดไร่
สุดยอดผมสวบเอาเลยนั่นแหละ
คือเห็นเมียมีที่สี่สิบเจ็ดไร่ คือเอาเลยตกลงเลย
เอา จ้างก็บอกกลับบ้านดอกไรก็บ่หนีดอก
ถ้าถามว่า สิ่งที่ชอบที่สุดในเมืองไทยอ่ะชอบอะไร
นิสัยคนไทยว่าง่ายคุยกันง่ายคุยกันรู้เรื่องเป็นคนสุขุมบ่มาดใหญ่เด้
อืม
ฝรั่งส่วนมากมันจะมาดใหญ่มันเว้ายากคันแขว
ก็คือแบบว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง
เออนั่นแหละคือฝรั่งมันมันดีอย่างหนึ่งแต่มันจะเป็นแบบบ้านใครบ้านมันชีวิตใครชีวิตมัน
ฝรั่ง เออเหมือนที่เราไปอังกฤษเลย
เออนั่นเนอะ
ผมไปอังกฤษขนาดบ้านติดกันนะ
เขาก็บอกอันซ้อนนี่เออนั่นแหละ
ข้างบ้านจัดงาน เขาก็ไม่เรียกกันกินนะ
เออ เออนี่แหละกลับกันได้ฝรั่งเนี่ยนะยามผิดมารยาทที่สุดสำหรับฝรั่งคือไปบ้านคนอื่นยามกินข้าวเด้เวลากินข้าวห้ามไปบ้านคนอื่นเด้ผิดมารยาทเด้
อ๋อเหรอ
นั่นอยู่
ไม่รู้ผมเห็นเขาไม่เรียกกันกินนะ
เออเขาไปก็หลายกันนี่นะมึงไปกูสิกินข้าวเนี่ย
แต่ แต่ถ้าเป็นจังหวัดขอนแก่น
โอ้กิน
บ้านนี้จัดงานปุ๊บ
โอ้สุดยอดกินฟรีมัดมือมัดคืนก็ได้ดอก เอาเงินยี่สิบบาทใส่ซองเนี่ยนะโอ้ยสุดยอดกิน
เงินยี่สิบบาทใส่ซองด้วย
ว่าสมัยนี้ก็ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งมันพัฒนาแล้ว
ก็แสดงว่าที่อยู่กับภรรยาคนนี้ก็คือมีที่สี่สิบเจ็ดไร่ สวบเลย
เอาเลยจังจังก็มาปล่อยดอก
ก็จับแล้วมาปล่อยด้วย
ทุกวันนี้ ทำอาชีพ
สองอย่างนี้แหละคือหนึ่งเกษตรสองเป็นวิทยากรแต่ถ้าพูดตรงๆเนี่ยรายได้หลักวิทยากรดิ รายได้เสริมก็คือการเกษตรการเกษตรเราก็ยังเฮ็ด เฮ็ดบ่เป็นท่าเท่าใดเราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆไถนาไปเรื่อยๆแต่
ทำนาทำไร่เราไม่เคยผ่านชีวิตนี้มาก่อน
เออทั้งนี้
อืม
มันยุติว่าเราเรียนรู้จากชาวบ้านคืออันนี้คือการเรียนรู้เด้บ่ต้องเรียนในมหาวิทยาลัยก็ได้เรียนรู้จากชีวิตเรียน
ไม่กี่ปีถึงจะเป็นนะไอ้ดำนาเป็นไอ้
อันนี้ตำนายังบ่เท่าใดหรอกไถนาก็ได้อยู่แต่ยังมีอุบัติเหตุอยู่บ่อยมากเด้
ยังไงฮะเกี่ยวกับอะไรฮะ
โอ้ยรถอีแท็กมันจะควายญี่ปุ่นมันจะขวิดรู้จักว่าควาย
ควายญี่ปุ่น
ควายญี่ปุ่นอ๋อรถนะ
เออเนี่ยโอ้ยโดนอาทิตย์ที่แล้วก็โดนนี่เจ็บแห้งเนี่ยนะหันใจบอกโอ้ยแลบลิ้นขึ้นมานอนเออเจ็บ
ควายเหล็ก
แม่รู้สึกว่าชื่อลูกชื่อลูกชื่อเมียเนี่ยจะหยุดเต็มไปหมดเลยนะ
บ่ว่าจำชื่อยากก็ต้องเขียนไว้หลายมองอยู่เนี่ย
เออ
ผู้หญิงผู้ชายคนโต
ผู้ชายชื่อว่าเอริก
อายุเท่าไหร่ครับ
สิบห้าปีครับมัธยมสามอยู่โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นครับ
อืม
เป็นนักกระโดดสูง
โอ้นักกระโดดสูง
ขามันยาวคือพอมัน
โอ้ โอ้
โอ้ ขายาวอย่างเดียวฮะ
เออแต่นั้นทุกอย่างก็ยาวหมดนะ คนที่สอง
คนที่สอง
ผู้หญิง
อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบสามมัธยมหนึ่งอยู่นู่นจังหวัดกาฬสินธุ์อยู่เอ่อวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์
อ๋ออ๋อโรงเรียนเดียวตุ๊กกี้
อ๋อ
เออเขาชอบลำชอบฟอนดิ
อืม
เอวมันอ่อนคือพอมันคือกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อพ่อเอวอ่อนตรงไหน
โอ้ยไปถามเมียผมก็ได้ดอกนั่นแหละ
แสดงว่าอยู่อีสานแล้วชอบฟ้อนชอบรำนะ
เป็นช่วงยามมีบุญเด้อบุญบั้งไฟกับฟ้อนอยู่เออกิน
ยังมีบุญอ๋องานบุญนะ
สาโทจักน้อยกินเหล้าขาวจักน้อยแล้วก็ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
โอ้คนเล็ก
คนเล็กบักคำน้อยชื่อว่าเดริกเดริกเดริกเนี่ยเป็นชื่อชื่อของพ่อผมหกขวบครึ่ง
เดริก อายุเท่าไหร่แล้ว หกขวบครึ่ง
วันนี้มาด้วยไหมฮะ
มาเลยมา
วันนี้มานะครับพร้อมกับศรีภรรยานะครับ
นั่นแหละ แค่กลับมากับแม่มันนั่นแหละ
คุณรจนาขอเชิญแล้วครับ